แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมที่เปิดรายการมา The People Show อยากจะคุยเอาเป็นประเด็นให้ท่านผู้ชมที่ได้ตามข่าวจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้คำว่า
ค่ะ
forex นี่มันคืออะไรนะฮะ
อืม
ก็สืบเนื่องมาจากข่าว forex 3D เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เอาแยกก่อนนะฮะ forex นี่เป็นการเทรดเป็นการซื้อการขายการเก็งกำไรจากค่าเงิน
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยถูกกฎหมาย
ระดับโลกฮะ
ค่ะ
เป็นระดับโลกแต่ถามว่าในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมายรองรับให้เปิดเป็นโบรกเกอร์
ค่ะ ค่ะ
ในการซื้อ
อืม
ขายเทรด ค่าเงินนะฮะอันเนี้ยในประเทศไทยไม่ได้มีกฎหมายรองรับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราถามว่าเทรดในประเทศไทยซื้อขาย ผมเนี่ยมีเงินอยากจะลงทุนอะไรหลายๆอย่างกองทุนลงหุ้นลงทอง
อืม ได้ไหมคะ
จะมาเทรดค่าเงินได้
อืม
แต่เขาไม่มีโบรกเกอร์ในประเทศไทยที่จดทะเบียนที่กลต.รองรับไงฮะแล้วเราจะไปเทรดยังไงอะ
อืม ค่ะ
ผมอยากเทรดผมก็ต้องเทรดกับโบรกเกอร์จากต่างประเทศ
ค่ะ
จดทะเบียนต่างประเทศแล้วเข้ามาเปิดสำนักงานในประเทศไทยเพื่อดูแลอำนวยความสะดวกคนที่ต้องการลงทุนในค่าเงินได้
ค่ะอืม
การลงทุน Forex คือการลงทุนในค่าเงินนะฮะเก็งกำไรค่าเงินอย่างเช่นตอนนี้ ค่าเงินบาท เทียบกับดอลลาร์ประมาณ37 บาท
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่อนค่าลงต่อเนื่อง นักลงทุนนักเทรดค่าเงินก็เก็งกำไรละเอ้ยค่าเงินบาท เดี๋ยวจะอ่อนเดี๋ยวจะ37หรือจะ
ค่ะ
36เป็นการเทรดลักษณะแบบนี้กำไรจากการแข็งค่า กำไรจากการอ่อนค่าของค่าเงินสกุลต่างๆที่นักลงทุนเลือกที่จะเข้าไปลงทุน
ค่ะ
นี่คือ forex
อืม
นี่คือการเทรด forex นะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
พอเราเข้าใจหลักการของ forex เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาดูคดีที่มันเกิดขึ้นแล้ว forex 3D มันคืออะไรกันแน่ก็อย่าง
คืออะไร มีที่มาที่ไปยังไง
ใช่
ทำไมคนถึงเข้าใจผิดและเอาเงินไปลงทุนกัน
อาจจะเป็นลักษณะของมันได้ผลตอบแทนนะคุณโอ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าการจดทะเบียนการรองรับในประเทศไทยเนี่ยโบรกเกอร์ทางด้านเนี่ย ยังไม่ได้มีกฎหมายรองรับพูดกันตรงๆภาษาง่ายๆ ก็มันไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
แต่พอเวลามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หน่วยงานที่รับผิดชอบเขาไม่มีไง
อืม
ปกติถ้าเราไปเทรดหุ้น นะหรือกองทุนก็จะต้องมีกลต.รองรับ
ใช่ค่ะ
กลต.เขาก็จะมีกฎระเบียบออกมาอย่างเช่นว่าถ้า โบรกเกอร์หรือว่าคนแนะนำเนี่ย
ค่ะ
จะไปแนะนำก็ต้องเชิงให้ความรู้ให้ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเชียร์ไปให้ซื้อไปให้ขาย
ลงแล้วผลตอบแทนคุ้มอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะ
ไม่ได้แต่กรณีของ
ค่ะ
Forex 3D ครับท่านผู้ชมฮะก็มีการเปิดลักษณะของบริษัทขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็อ้างอิงจากการซื้อขายการเทรดในต่างประเทศ แล้วก็บอกบริษัท Forex 3D เองเนี่ยมีระบบ AI ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้
อืม
ว่าค่าเงินเดี๋ยวจะขึ้น
ค่ะ
หรือจะลงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของเงินปันผลนักลงทุนไม่ต้องกังวล เขาจดทะเบียนเปิดบริษัทมาเมื่อปี 2558 ดำเนินงานมาเรื่อยๆแต่เริ่มจะมี
ค่ะ
กลิ่นตุ
อืม
ระแคะระคายจากสมาชิก ว่าเอ๊ะทำไมเงินปันผลไม่ได้ในปี
ค่ะ
61 ก็3 ปีนะคุณโอนะ
ค่ะ
แล้วหลักเกณฑ์เขายังไง คือจะมาเทรดค่าเงินใช่ไหมฮะ เอาเงินไปฝากเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีกำไรปันผลให้ 10%
อื้อฮือ
10%
ไม่น้อยนะคุณ
ไม่น้อยนะฮะ 10% ต่อเดือน
อุ๊ย อันนี้ถือว่ามากกว่าปกติแล้วนะ ผิดสังเกตนะ
นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้าไปสิฮะ บอก 10% เข้าไป ก็เท่ากับว่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินต้นนะ
อืม
สมมติเงินต้นล้านหนึ่งฝากเข้าไปเลย1
ค่ะ
ล้านบาท
อือฮึ
ฝากเข้าไป1 ล้านบาทได้เงินปันผลทุกเดือน 10% 10% แต่เงินใช่แต่เงินต้นเนี่ยอย่าไปยุ่งนะฮะ
เดือนละแสน ค่ะ
เก็บเอาไว้เพราะว่าเขาก็ต้องเอาไปเทรด แต่พอเทรดมีกำไรปันผลมาให้ ก็เกิดการชักชวนแนะนำปากต่อปาก และรูปแบบของ forex 3D เนี่ยเขาจะเรียกว่า downline ที่เราเห็นในข่าวว่าเอ้ยคนนี้
เหมือนขายตรงไหมคุณมี downline อย่างนั้นน่ะ
อารม ณ์ประมาณนั้นคือผมไม่อยากจะไปเทียบไง
อืม
พอไปเทียบเดี๋ยวคนก็จะมองภาพลักษณ์ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ
เออใช่ค่ะ
ขายตรงว่าเฮ้ยมันหลอกลวงโกงหรือเปล่าไม่ใช่
เหมือนกันหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นรูปแบบของการตลาดลักษณะแบบหนึ่งเพียงแต่ว่า forex 3D เนี่ยใช้วิธีการตลาดแบบนั้นเนี่ยมาบริหารจัดการเพื่อให้คนลงทุนเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่นักลงทุนอย่างเดียว
ค่ะ
ให้เป็นคนที่สามารถสร้างเครือข่ายของธุรกิจโดยผลิตภัณฑ์คือ forex 3D คือการเทรดค่าเงิน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้เนี่ยมีคนเขาไป ชักชวน บอกว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนั้นได้กำไรแบบนู้นได้กำไรแบบนั้น นะฮะแล้วเราก็จะเห็นว่ามีลักษณะของ downline อยู่ข้างล่าง ซึ่ง ถ้าคนที่ไปหา downline มาได้เยอะอย่างผมเนี่ยผมเทรดผมลงทุนผมไม่ได้หลอกนะแต่ผมรู้สึกผมได้กำไรจริงผมก็มาบอกคุณโอ
ค่ะ
เฮ้ยพี่โอ ผมมีค่านมค่าเรียนลูกอะสบายๆเลยพี่โอ
หุยคุณเป้ โอ้สนใจมากเลยอะขอลงด้วยได้ไหม
มาสิมาสิเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะเขาจะมีบริษัท forex 3D แล้วพี่ก็มาสมัครแล้วพี่ก็ลงทุนจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้นี่ลักษณะแบบเนี้ย
นี่ ผิดไหม
อันเนี้ยมันก็อยู่ที่ข้อกฎหมายละแล้วก็อยู่ที่ประเด็นเนี่ย
ค่ะ
ที่ทุกวันเนี้ยก็มานั่งถกนั่งเถียงกันว่าสรุปแล้ว เป็นการชักชวนแนะนำหรือเปล่า
อืม
เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปวิเคราะห์ได้เพราะมันเกี่ยวกับข้อกฎหมายว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอายังไงดีคุณโอ
เราต้องไปถามผู้รู้หน่อยไหมผู้ที่มีความชำนาญเกี่ยวกับด้านกฎหมายในเรื่องของแบบนี้ไหมคะ
ดีฮะดีฮะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะคุยกับทนายโต้งหน่อยนะฮะทนายชัยณรงค์บุญสรรกรรมการบริษัทอาณาจักรกฎหมายจำกัดนะครับสวัสดีครับทนายโต้งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทนายโต้ง
ครับ สวัสดีครับเรียนสายนี่คุณโอหรือว่าคุณเป้ด้วยครับ
ครับเอ๊ะทนายโต้งฮะ
ค่ะ
ทั้งคู่เลยนะครับ
ตกลงเรื่องของการลงทุนเอาเกี่ยวกับ forex ก่อนแล้วกันยังไม่ใช่
อ่ะ
forex 3D
ถ้าในเรื่องของ forex ยังไงคะ
ถ้าภาพกว้างๆเนี่ยการชวนแนะนำลงทุนแบบนี้เราสามารถทำได้ไหมฮะ
ครับ คือการชวนแนะนำลงทุนต้องบอกก่อนว่าถ้าตัว forex จริงๆเนี่ย ในเอาบอกว่าในโลกก่อนดีกว่าในโลกเนี่ยจริงๆ
อืม
forex มันก็มีจริงๆนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
อืม
มันมีจริงๆแล้วก็มันก็สามารถทำได้นะฮะสามารถทำได้คือการ forex บางคนบอกว่าเอ๊ะ forex มันคืออะไรมันก็คือเป็นถ้าเทียบง่ายๆมันก็คือเหมือนกับรูปแบบการลงทุนรูปแบบหนึ่ง รูปแบบการลงทุนเหมือนกับถ้าเปรียบอ่ะก็เหมือนกับเราอ่ะไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
อืม
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะที่เราเปิดตามข่าวโอ้หุ้นดัชนีนู่นนี่นั่นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ยาวในประเทศไทยเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ กลต.เนี่ยเขาไปดูแลตลาดหลักทรัพย์แต่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาเราซื้อขาย ตลาดหลักทรัพย์เราซื้อขายหุ้นเราก็ต้องซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มีการเทรดก็คือการซื้อและการขายถามว่ามันเกิดกำไรได้ไหมมันก็เกิดกำไรได้นะการซื้อและการขายวันหนึ่งที่หุ้นขึ้น
ครับ อืม
เราก็ขายหุ้น ก็ได้ราคาซื้อตอนราคาถูกไปขายราคาแพงก็ได้ส่วนต่างคือกำไรแต่ถ้าซื้อราคาแพงล่ะแล้วพอวันหนึ่งเราต้องการเงิน
อืม
แล้วเราขายในราคาถูกก็
ขาดทุน
ขาดทุนเหมือนกันเอาละ forex มันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดูในรูปแบบของหุ้นแต่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงิน สกุลเงินคราวนี้ในโลกเนี่ยมันก็จะมีสกุลเงินหลายๆอันเราอยู่ประเทศไทยเราใช้เงินลักษณะก็คือเป็นเงินบาทคิดง่ายๆเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นดอลลาร์อย่างเงี้ยเป็นต้นยุโรปก็จะเป็นอังกฤษก็จะเป็นเงินปอนด์อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือสกุลเงินต่างๆคราวนี้สกุลเงินแต่ละสกุลเงินเนี่ยเวลามันแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเขาก็จะคิดอัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละสกุลเงินต่างกัน
อืม
สมมติเราเงินบาทเนี่ยกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยอาจจะ เท่ากับประมาณสักกี่บาท30กว่าบาทของเงินไทยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแลกเงินเขาเราก็ต้องเอาเงินไทย30กว่าบาทไปแลกเงินเขาได้1เหรียญ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือความต่างคราวนี้ความต่างที่จะเกิดกำไรในการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือเวลาเราไปแลกแล้ว เราเอาเงินเราไปแลกในจำนวนที่มันน้อย แล้ววันหนึ่งอ่ะพอ ราคาค่าเงินที่เราต้องไปแลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอมันเปลี่ยนไปสมมติเราใช้30 บาทในการแลกแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันเป็น35 บาทส่วน5 บาทนั่นแหละคือผลกำไร แต่กลับกันนะวันหนึ่งที่เราไปแลก35 บาทแล้ววันหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่30 บาทแล้วเราไปแลกกลับมาก็เท่ากับเราขาดทุน
อืม
นี่เปรียบเทียบง่ายคือนี่คือเรียกไอ้ที่เข้าใจแบบง่ายๆนะเนี่ย forex แต่ว่ามันอยู่ในตลาดโลกมันไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยแค่นั้นเอง นะครับคราวนี้ต่อข้อถามที่คุณเป้บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าเราไปชวนคนมาลงทุนเนี่ย
อืม
มันผิดไหม คือถ้าเราไปชวนคนมาลงทุนแล้วเรามีผลประโยชน์เนี่ยไอ้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่าย ผิดก็ได้นะเพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเนี่ยมาทำธุรกิจในการระดมทุนหรือว่าในการแลกเปลี่ยนเงินตราได้ อันนี้ในประเทศไทยก่อนนะในประเทศไทยนี่อาจจะผิดได้นะถ้าเราไปชวนเขามาลงทุน
ครับ
ครับ
อืแล้วกรณีของ forex 3D ที่ก็มีการถกเถียงกันแล้วก็มีดารานักแสดงที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ค่ะ
เห็นว่ามีคนอยู่ที่ข้างล่างอยู่เป็น downline ใน forex 3D เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ชวนนะเขาก็แค่บอกว่าเขาทำอะไรอยู่
ครับ
ลักษณะแบบเนี้ย
แล้วเขามาเองมา
เออ
ขอร่วมด้วยเองอย่างเงี้ยเขามีความผิดไหมคะ
มาขอร่วมด้วยเองต้องดูกลไกเขาต้องดูกลไกเขาคุณบอกว่าเอ๊ะเขามาจริงเนี่ยแต่ต้องดูกลไกในบริษัท forex 3D เนี่ยเขาจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องดูรูปแบบ
อืม
การลงทุนเขารูปแบบการระดมทุน เขามีหน้าที่ทำอะไรบริษัทนี้บริษัทเนี้ยเขามีรูปแบบแบบไหนสมมติรูปแบบคือผมชวนคนมาลงทุน
อืม
พอคนลงทุนแล้ว ผมเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่ชวนคนมาลงทุนด้วยไอ้อย่างเงี้ยคือรูปแบบ มันไม่ใช่รูปแบบที่ผมเนี่ยเป็นคนเปิดพอร์ต
อืม
แล้วให้คนทั่วไปมาลงทุน มันจะคนละแบบนะ มันจะคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารูปแบบการลงทุนเนี่ยสำคัญกว่าชื่อไม่สำคัญหรอกชื่อ Forex ชื่อจะ
อืมอืม
Forex 3D จะ 5G 3G ไม่เกี่ยวเลยรูปแบบเนี่ยสำคัญมากกว่าเพียงแต่คำที่ใช้อ่ะมันเป็น เขาเรียกว่ากุศโลบายทำให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนจริงมันเป็นการลงทุนจริงแต่ว่าไส้ในจริงๆมันอาจจะไม่ใช่การลงทุนก็ได้นะไส้ในมันอาจจะไม่มีการลงทุนเลยก็ยังได้ถ้ามันเป็นไปได้ นะครับอันนี้ผมว่ารูปแบบสำคัญกว่า
อืม ครับคำว่ารูปแบบนี้หมายความว่าชักชวนแนะนำแต่คนชักชวน ได้ผลประโยชน์อย่างลักษณะเป็นส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์มาแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
โอ้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เหมือนกับเราว่ามีส่วนร่วม
ค่ะ
เหมือนกับเรามีส่วนร่วม คราวนี้ไอ้การที่จะชักชวนเขามาทำหรือว่าจะมีส่วนแบ่งในเขามาทำธุรกิจมันต้องดูว่าธุรกิจอะไรผมเปสมมติว่าธุรกิจเนี่ย
อ๋อ
อืม
มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายสินค้า
ค่ะ
อืมๆๆ
ผมจะชักชวนหรือว่าจะซื้อขายสินค้าหรือผมจะขายสินค้าประเภทหนึ่งประเภทใดอ่ะอย่างนี้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะ
ทำได้
แล้วผมก็มีส่วนแบ่งส่วนแบ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากลักษณะไหนผมเปรียบเทียบง่ายๆว่า
อืม
ถ้าในการทำธุรกิจหรือว่าการขายสินค้าทั่วไปส่วนแบ่งก็คือค่าคอมมิชชั่นนะจะเข้าใจกันง่ายๆนะค่าคอมมิชชั่นผมขายสินค้าผมได้ค่าคอมมิชชั่นถูกต้องไหมไอ้อย่างเงี้ยถือว่าทำได้นะปกติ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นเกี่ยวกับการ เงินการเกี่ยวกับเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินหรือว่าการระดมทุนเนี่ย ไอ้เนี่ยประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องการทำแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณทำเนี่ยคุณต้องมีใบอนุญาตในการทำนะไม่ใช่
อืม
อืม
อยู่ดีๆตั้งบริษัทขึ้นมาจะเอาเงินประชาชนไปลงทุนต่อให้ผมคิดอย่างนี้ต่อให้ในตลาดโลกเหมือนที่ผมอธิบายตั้งแต่แรกต่อ
ค่ะ
อืม
ให้ตลาดโลกเนี่ยมันมีการ ระบบการซื้อขายสกุลเงินกันจริงๆตลาดโลกนะไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะมีจริงๆเราเปิดบริษัทขึ้นมาบอกว่าเนี่ยผมจะเอาเงินเนี่ยคุณโอคุณเป้นะเนี่ยมาลงทุนกับผมเลยนะผมจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อ
ครับ
เงินไปซื้อดอลลาร์ไปซื้อเงินปอนด์แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอมีส่วนต่างเนี่ยผมจะเอาเงินมา
ค่ะ
turn คืนให้กับ คุณเป้คุณโอ ตัวผมเนี่ยจดเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไทยแต่ว่าวิธีการของผมเนี่ยกฎหมายไทยไม่รองรับในการที่จะทำ
ค่ะ อืม
มันจะต้องขอใบอนุญาตเพราะว่ามันหมายถึงผมเอาเงินประชาชนมานะเอาเงินคนอื่นเนี่ยมาทำลักษณะ
อืม
ธุรกิจแบบนี้คือธุรกิจบางธุรกิจมันจำเป็นต้องขอใบอนุญาต
ครับ อาๆ
ไม่ใช่ว่าธุรกิจทุกธุรกิจมันทำได้ไม่ใช่มันจะไม่เหมือนการซื้อขายสินค้าปกติแล้วมีส่วนแบ่งเหมือนที่คุณไปถามเอ๊ะแล้วส่วนแบ่งอ่ะมันมีแล้วมันผิดไหมเหมือนที่ผมบอกอธิบายถ้ามันมีในธุรกิจปกติในธุรกิจในการขายสินค้าธรรมดาแล้วเรามีค่าคอมมิชชั่นอย่างนี้มันก็ไม่ผิดนะ
อืม ค่ะ
อืมๆครับ
มันสามารถทำได้เพียงแต่ธุรกิจในรูปแบบที่มันเกิดขึ้นไอ้ forex 3D ที่มันเป็นข่าวเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่กฎหมายอนุญาตให้ทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืมครับเอาล่ะครับวันนี้สอบถามเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายการเทรด
ครับ ครับผม ได้ครับ
Forex นะครับขอบพระคุณทนายโต้งนะครับจากบริษัทอาณาจักรกฎหมายจำกัดครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เอาเป็นว่าลักษณะแบบการชักชวนมาลงทุนเนี่ยปัจจุบันมีเยอะมาก
ค่ะ อืม
มีหลายรูปแบบมากๆโดยเฉพาะตัว product หรือสินค้าที่ว่าเขาเอาเงินเราไปทำอะไรอะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นหลอกลวงซึ่งท่านผู้ชมถ้า
อืม คือ อืม
จะมีเงินแล้วก็อยากจะได้ผลตอบแทนท่านต้องศึกษาข้อมูลดีๆและที่สำคัญที่สุดต้องดูว่ากลตเขารองรับหรือไม่แล้วผลตอบแทนมันโอเวอร์ไปหรือเปล่า
อะไรที่โอเวอร์ไปเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่จริง
เออ ใช่ๆอืม
แล้วเราก็ไปเช็คข้อมูลให้ดีๆก่อนเพื่อป้องกันการที่จะถูกหลอก